นี่แหละจ้ะเพื่อนๆซื้อเวลาเขา ลดราคาจ้ะ กำหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเขาขายเป็นกำ กำละ สามสิบเก้าสตางค์จ้ะ ขนาดนี้กำลังดีจ้ะเพื่อนๆมีรากเยอะด้วย ซื้อเลยจ้ะเพื่อนๆก็มีประมาณสิบต้นจ้ะคุ้มมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ เราก็กิน กินใบเขาได้ด้วยจ้ะแล้วก็เอาต้นเข้าไปปลูกจ้ะ นี่จะเอามี มีราก ที่ที่ไม่ค่อยมีรากอย่าไปเอานะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาแชร์วิธี ปลูกต้นหอม ไว้กินที่บ้านนะจ๊ะไว้ในบ้านจ้ะในช่วงหน้าหนาว นี่แหละจ้ะเพื่อนๆก็ซื้อมาหนึ่งกำวันนี้ เดี๋ยวไปตามพ่อบ้านมาถือกล้องจ้า พ่อบ้านก็มาแล้วนะจ๊ะ เอ่อเขาถือกล้องอยู่จ้ะส้มก็ ก็ซื้อมาแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็แกะแกะยาเอ่อยางออกนะจ๊ะ ก็ กำนี้จะอยู่ที่เออเก้าต้นจะได้มาเก้าต้น ก็กำลังงามก็มีมีมีรากทุกอันเลยจ้ะ ก็จะตัด ตัดเดี๋ยวส้มจะไปเอาเอ่อ ที่มาวัดจะว่าว่ายาวเท่าไหร่ ที่วัดก็มาแล้วนะจ๊ะ ก็เอาความยาวอยู่ที่สามนิ้วจ้ะเพื่อนๆ ตัด ตัดออก อืมก็ใช้ ใช้น้ำนะจ๊ะใช้น้ำขนาดนี้น้ำน้ำสะอาดนะจ๊ะ แช่ค้างคืนยิ่งดีจ้ะ ส้มก็จะตัด ตัดแบบนี้จ้ะสามนิ้ว แล้วอันนี้ก็เก็บไว้กินนะจ๊ะเพื่อนๆส่วนอันนี้ก็ จะเก็บไว้ปลูกจะแช่น้ำไว้ ก็กะประมาณสามนิ้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่ไป อันนี้ไม่วัดนะจ๊ะก็จับเอา <laughs> แช่ไว้ค้างคืนยิ่งดีจ้ะ แล้วเขาจะขึ้นง่ายมากเลยจ้ะ ปลูกไว้ในบ้านนะจ๊ะในช่วงหน้าหนาว นี่จ้ะแช่ไว้ ส่วนพวกนี้ก็เก็บใส่ใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินจะได้กินนานเป็นสองอาทิตย์เลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมที่ส้มปลูกไว้แล้วเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า เอิ่ม แล้วนี่ก็ส้มปลูกไว้เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ตอนตอนที่ปลูกก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ เขาก็งามดีจ้ะ ก็ปลูกเอาไว้ใน เอ่อตรงขอบหน้าต่างนะจ๊ะ แสงสว่างเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ ก็เป็นแบบนี้ เอิ่ม สามอาทิตย์จ้ะ สามอาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย เดี๋ยวส้มจะถอน ถอนเอ่อกระถางนี้ออกนะจ๊ะ แล้วก็จะจะปลูก จะปลูกอันนี้จ้ะ อันนี้มีอยู่เก้าต้น ส่วนนี้มีแปด เดี๋ยวต้องหา เอ่อ หาที่ไว้ นี่แหละจ้ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้สามอาทิตย์ ดูสิจ๊ะ รากของเขางอก งอกออกมาได้ดีเยี่ยมเลยจ้ะ เนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ ขอย้ำ ก็เอ่อ ก็ใช้ดิน ดินที่บ้าน ที่บ้านหลังใหม่นี่นะจ๊ะ อืม แต่ก็ จะเอามาทำอาหารนะจ๊ะเพื่อนๆ ทำอาหาร อืม อันนี้ รากเยอะเหมือนกันจ้ะ สามอาทิตย์สุดยอดเลยจ้ะ ปลูกผัก ในบ้าน ก็จะเอาไปใส่ จะเอาไปใส่ลาบจ้ะ ใส่ไปใส่ก้อย โอ้ยอ่อนๆ สุดยอดเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวส้มก็จะ พรวนดินนิดนึง ก็จะจะจิ้มไปที่กระถางนี่แหละจ้ะ ก็มีแต่รดน้ำแค่นั้นแหละจ้ะเพื่อนๆ รดน้ำให้ชุ่ม สามอาทิตย์ได้กินสุดยอด ส่วนพวกนี้ก็จะเก็บไว้ ถ้าถ้านี้หมดก็จะจะกินจ้ะ ก็จิ้มลงไปเลยจ้ะ ก็แค่นี้เอง ง่ายมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ซื้อมาได้กินสองต่อ กินเอ่อ ต่อนี้ปลูกแล้วก็ ไอ้ตรง ตรงนี้เราก็ได้กินเดี๋ยวนี้จ้ะ ก็เป็นวิธีที่ประหยัดแล้วก็สะดวกมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ ก็อันนี้ก็อันเล็ก จิ้มลงไปเลยจ้ะ ก็จะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวอีก สามอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็ได้กินจ้ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปนิดนึงจ้ะ กดเข้าลงไป ส้มก็ไม่ได้ใส่ถุงมือ ปลูกง่ายมากๆเลยจ้ะต้นหอม ใส่แกงอ่อมก็ได้ใส่ลาบก็ดีใส่ ก๋วยเตี๋ยวหั่น สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วน้ำที่เหลือ ก็ ใช้รดเลยจ้ะอุ้ยเปียกไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวไปเอาผ้า นี่นะจ๊ะ ได้กินแน่นอน สามอาทิตย์ หรือจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวส้มจะเอาอันนี้มาให้ดูอันนี้ของใหม่นะจ๊ะไอของที่ ของเมื่อกี้เมื่อกี้นี้นี่นะจ๊ะแล้วก็ลอกออกมาแบบนี้ แล้วก็ไปนำนำไปทำอาหารได้ อย่างทั้งอ่อนทั้งอร่อยจ้ะนี่จ้ะ ก็ตัดรากออก เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆส้มหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า love love บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า